สวัสดีทุกคนวิดีโอนี้ถูกถ่ายเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะในวันนี้นะครับจะมีประเพณีต่างซอมต่อหลงปอยออกหว่าพาราลงเมิงนะ แล้วเราอยู่กันที่วัดไทยวัฒนารามเนาะตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแต่เดิมนะครับ ชื่อวัดแม่ตาวเงี้ยวหรือว่าวัดไทยใหญ่ วันพาราลงเมิงนะก็คือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จสู่โลกนะครับ หลังจากที่ขึ้นไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พิภพเนาะและตรัสอภิธรรมเทศนาโปรดพระมารดาในเทวโลก เมื่อถ้วนไตรมาสหรือว่าที่แปลว่าครบ 3 เดือน เมื่อออกพรรษาแล้วจึงได้เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์นะครับ ทางบันไดสวรรค์ วันนี้ก็คือมาเลทมากไม่ทันอะไรเลย คือครูเราช้ามากๆนะ ไม่ทันอะไรเลย ตรงนี้นะก็จะเป็นนกคู่เนาะ ซึ่งวันนี้นะครับตรงกับวันมหาปวารณาด้วย โบราณนะครับเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าวันพระเจ้าเปิดโลก ต่างซอมต่อโหลงนะครับ เป็นประเพณีถวายข้าวพระพุทธนะครับ และขึ้นจองออกหว่าคือทำบุญออกพรรษาครับ เป็นงานช่วงเช้านะครับ แต่ว่าเราโดนเทเลยไม่ได้มา ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ไว้ครั้งหน้านะ ไว้เรามาถ่ายให้ดูเนาะ งานประเพณีจองพารานะครับ คือประเพณีส่วนหนึ่งที่อยู่ในเทศกาลออกพรรษานะครับคำว่าจองพาราเป็นภาษาไทยใหญ่นะ แปลว่าปราสาทพระ การบูชาจองพารานะครับ คือการสร้างปราสาท เพื่อคอยรับเสด็จนะครับ พระพุทธเจ้าที่เสด็จลงมาจากสวรรค์นะครับ ในงานนะครับจริงๆอ่ะมีการลำนกกิงกะหลาด้วย แล้วก็มีฟ้องโตนะครับ เชื่อกันว่าเป็นสัตว์หิมพานต์นะครับที่สูงศักดิ์ซึ่งหากใครได้พบเห็นนะครับ จะเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะคำว่าโตนะครับ หมายถึงความเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีการแสดงอื่นๆอีกมากมายของทั้งชนเผ่านะครับ แต่ว่าเราไม่ทันครูเราเลทจริงๆ ไม่ทันอะไรเลย
แกล้งฉันละ อันนี้แกล้งฉันละ
และนี่นะครับ พระพุทธไสยญาตินะครับ พระนอนความยาวตลอดทั้งองค์ประมาณ 40 เมตรนะครับ
ใช่กรรมไม่เคยบกพร่องในหน้าที่ คุณคือกรรมของฉัน
ส่วนโซนนี้นะครับ ตอนกลางคืนเขาก็ปิดแล้วเนาะเป็นวิหารพระพุทธมหาเมียมุนี เป็นองค์จำลองจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวมันดาเลย์นะครับ ประเทศเมียนมาเนาะแล้วก็มีพระอุปคุตด้วย ในวัดคือศิลปะสวยมากๆเลยนะ แนะนำให้มาจริงๆ เพราะว่าสวยมากจริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืน ตอนกลางวัน มีความสวยที่แตกต่างกันอะควรจะต้องมาจริงๆ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับ งดงามมากๆ เหงื่อเราก็คือออกเยอะมาก เพราะว่าเดินเก่งเดินกันสุด
เป็น
อันนี้ก็คือคนซึกซักเธอ คนซึกซักแบบซึกซักทุกอย่างจริงๆ
โอเคถ่ายแล้ว ถ่ายเป็นวิดีโอ วันจันทร์เสือใช่ไหม
จันค่ะ จันนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพญาครุฑค่ะ
อย่า
พญาครุฑค่ะพญาครุฑ ฉันเป็นคนนำเอง
โอเค ไปเลยค่ะ
พญาครุฑนะคะ อันนี้เป็นหนูค่ะ หนู อิงกับพระพิฆเนศเลย
วันศุกร์เนาะ
จ้า วันศุกร์ค่ะ อันนี้เป็นช้างค่ะ
อ๋อ พระราห
ช้างวันู ช้างพระราหูค่ะ สวยนะคะ สวยงาม อันนี้วันพฤหัสบดีค่ะ หนูเหมือนกันค่ะ สวยงามมากค่ะ อันนี้วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์พญานาคค่ะ
เลิศเนาะ
วันเสาร์พญานาคนะคะ เลิศค่ะ สวยค่ะ
วันพุธ
อันนี้วันพุธเป็นช้างค่ะ นี่วันอังคารสิงโตค่ะ
ก็เดินมาตั้งนานแล้วเนาะเพิ่งรู้เนาะ
บริเวณภายในวัดนะครับมีที่งดงามอีกเยอะมากๆเลย ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเนาะก็จะสวยคนละแบบ แต่ถ้ามาตอนกลางคืนบางโซนก็อาจจะมีการปิดไว้แล้วเนาะถ้าใครอยากดูบางโซนนะครับก็เรามีคลิปที่ลงไว้เนาะเมื่อก่อน ประเด็นนะคือเราอยากลองชิมอาหารของชาวไทยใหญ่ที่เป็น original เนาะแต่ครูเราช้ามาก เดินออกมาอีกทีก็คือไม่มีอะไรแล้วหมดกลับกันหมดแล้ว <laughs> ประเด็นคือตอนแรกอะคุยกันแล้ว ว่าจะไม่กินส้มตำจริงๆร้านเนี้ยอร่อยมาก แต่ว่าไปกันบ่อยไง อยากไปกินร้านอื่นบ้าง ก็โอเคตกลงกัน พอถึงที่ปุ๊บไปนั่งไม่สนใจ แต่เนี่ยก็ไม่กล้าซื้อของร้านอื่นไปกินไง ก็เกรงใจเขาก็เลยกลับมากินที่รถ และขออนุญาตฝากร้านขนมหวานของน้องนะ ตรงหน้านี่เลย หน้าโต้รุ่งเลยนะ อร่อยมากๆ